จริงๆเนี่ยความจริงมันมีข่าวหนาหูมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับ
ได้ครับ
ว่าท่านประธานาธิบดีได้ยื่นใบลาออกแต่ว่ามันก็ไม่มีข่าวเลยนะไม่มีข่าวอะไรลงจนพอประชาชนได้ข่าวว่าจะมีการประชุมพรรคใหญ่ Central Committee เป็น Ordinary Meeting และประชุมวันนี้โอ้ทุกคนนี่เลยคิดแน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องนี้ต้องเป็นจริงแน่นอน คือก็ต้องบอกว่าจากการที่ผมติดตามเนี่ยก็ต้องบอกว่า ตามข่าวนะครับเขาก็บอกว่า Central Committee เนี่ยซึ่งเป็นแกนกลางของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย ได้อนุมัติใบลาออกของท่านประธานาธิบดี โว วาน เทืองนะครับซึ่งท่านอายุ 54 ผมก็ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ผมต้องบอกว่า ท่านเป็นที่จับตามากที่สุดคนหนึ่งนะเพราะท่านหนุ่มมาก 54 และเป็นประธานาธิบดี จนมีเขาเรียกนะจนมีข่าวว่าท่านเนี่ยในอนาคตนี่มีโอกาสจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งก็คือเลขาธิการพรรคของเวียดนามในอนาคตด้วยซ้ำไปถ้าท่านอยู่ในตำแหน่งหนุ่มตั้งแต่หนุ่มขนาดเนี้ย แล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะจากบทความนะครับที่เขาบอกว่าสาเหตุที่ อนุมัติใบลาออกเนี่ยก็เป็นเพราะอะไรเพราะว่าท่านเนี่ยได้ละเมิดกฎในการเป็นลูกพรรคที่ดีแล้วก็เป็นตัวอย่างไม่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกพรรค นะครับก็คือได้ทำผิดกฎพรรคนั่นแหละก็เลยท่านก็เลยขอลาออกนะครับ ก็ต้องบอกว่าและนอกจากนั้นเนี่ยทำให้ประชาชนเนี่ยไป วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพรรค เนี่ยทำให้พรรคเสียหายเนี่ยก็เลยเกิดการลาออกงวดนี้ขึ้นมาอันนี้ตามข่าวเวียดนาม นะครับก็ต้องบอกท่านเนี่ยก็ เนื่องจากเทอมของในเวียดนามเนี่ยนะครับจะเป็น5ปีตั้งแต่21จนถึง25แล้ว เทอมหน้าก็คือ26ถึง27ต้องบอกว่า21ถึง25เนี่ยใช้ประธานาธิบดีเปลืองมาก นะครับ ก็ตั้งแต่ปี21เนี่ยถูกไหมเราไม่นับตอนที่เปลี่ยนจาก20เป็น21ปี21คนที่ขึ้นมานั่งเนี่ยก็คือมิสเตอร์ฟุกเหวียนซันฟุก ใช่ไหมครับถ้าเราจำได้ปี 23ปีที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ย
ใช่
ท่าน ก็มีปัญหาคล้ายๆกันนี่แหละ จนท่านต้องลาออกจากตำแหน่ง นะครับและในช่วงนั้นตั้งแต่ท่านลาออกจากตำแหน่งเดือนมกราจนถึง March เนี่ย นะครับก็มีVice President ก็คือรองประธานประธานาธิบดีที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็นั่ง acting อยู่2เดือน แล้วจนถึงเดือน3ปี2023เนี่ยท่านโบวันเทืองเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเพราะฉะนั้นจากวันนั้นจนถึงวันนี้ท่านได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี1ปีกับ17วันครับ <laughs> ซึ่งเราบอกว่ามีการเปลี่ยน
โอ้
คือถ้าเอา acting ไม่รวมเนี่ยก็จริงๆก็เปลี่ยนแค่2คนเอง นะครับแล้วผมก็กำลังจะตอบคำถามคุณว่าจริงๆประธานาธิบดีเนี่ยก็เหมือนเป็น
อืม
image ของประเทศอะนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยไม่ได้บริหาร เศรษฐกิจหรือไม่ได้บริหารแล้วก็เหมือนเป็นภาพพจน์ของประเทศเป็นประมุขของประเทศอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็มองว่า ผลกระทบไม่น่าจะมาก แล้วจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมืองเวียดนามไม่เหมือนกับเมืองไทยก็คือว่าประเทศเขาเนี่ยรันด้วยพรรค
อืม
นะครับนโยบายของพรรคเนี่ยวางแผนล่วงหน้า 20 ปี 30 ปี แล้วก็มี direction ชัดเจนว่าจะต้องเดินยังไงมี KPI ทุกปีนะครับเพราะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนผู้บริหารระดับสูงหรือประธานาธิบดีเนี่ยผมก็คิดว่า ก็แค่เปลี่ยนคนคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะมา รับไม้ต่อแล้วก็ ดำเนินตามนโยบายพรรคให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ของพรรคที่ตั้งไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า ความมั่นคงก็ยังเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีผลกระทบอะไรมาก นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองของผม ส่วนที่เมื่อกี้เราก็คุยกันว่าเออเนี่ยเริ่มมีข่าวแล้ว ในอินเทอร์เน็ตว่าตอนนี้ก็จะมีแคนดิเดตนะครับประธานาธิบดีใหม่ ซึ่งคงจะมีการตั้งภายใน ถ้าดูตามเดิมเนี่ยอาจจะภายใน1เดือนหรือ2เดือนเนี่ย เพราะนั้นเนี่ยท่าน Vice President ที่เคยมานั่งเป็น acting เนี่ยก็อาจจะได้นั่ง acting อีกเดือน2เดือนก่อน นะครับ แล้วก็วันนี้ที่ก็ต้องบอกว่าการที่จะได้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ต้องไปดูว่าแคนดิเดตคือใคร ก็ต้องบอกว่าตามกฎหมายของเขาเนี่ย จะต้องเป็นโพลิตบิโรครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยโพลิตบิโรของเวียดนามก็คืออำนาจสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีแค่ 14 คน เพราะนั้นก็คือ1ใน 14 คนเนี้ย นะครับ ที่จะเป็นประธานาธิบดี นะครับ เพราะนั้นตามข่าวที่ออกมาเนี่ย คนแรกที่น่ามีโอกาสสูงสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นมิสเตอร์โตลัมครับ นะครับ ท่านก็อายุ 67 นะครับ ตามข่าว ท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นโปลิตบิโรแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไร รัฐมนตรีดูแลกระทรวงที่สำคัญมากในเวียดนามก็คือ Public Security คุมตำรวจทั้งหมด คุม อะไรที่เกี่ยวกับความมั่นคงทั้งหมด ก็บอกว่าท่านเนี้ยก็มีความ senior พอสมควรในแล้วก็คงจะมีโอกาส และอีกท่านหนึ่งก็คือชื่อมิสเจืองถีมายนะครับก็เป็นโพลิตบิโรที่ดูแลเกี่ยวกับภายในพรรคอายุ 66 นะครับ แต่ข่าวว่า ท่านโตลัมเนี่ยน่าจะมีโอกาสสูงสุด ครับ เราก็มาดูกัน
อืมอืม
ว่า ตามที่อินเทอร์เน็ตเขาพูดกันเนี่ยมันมีโอกาสจริงหรือเปล่า ครับ
อ่าแต่มันก็ไม่มีผลอยู่ดีในเชิงของการบริหารประเทศ
ก็มีผลดีอ่ะเพราะถึงแม้คนใหม่มาเขาก็มาดำรงตำแหน่งตามพรรค
อืม
KPI ของจริงๆเนี่ยนายกจะสำคัญกว่าเพราะนายกต้องเป็นคนขับเคลื่อน เศรษฐกิจถูกไหมครับบริหารให้ เขาเรียก ธนาคาร Fiscal Policy Monetary Policy นำเข้าส่งออกการลงทุนเนี่ยนายกผมคิดว่า จะมีบทบาทที่สำคัญกว่าประธานาธิบดี ครับ
แต่มันเป็นในเชิงจิตวิทยาไหมครับพี่เอกในเชิงที่นี่ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญของประเทศนะครับแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนบ่อยเนี่ยนะในเชิงจิตวิทยาในมุมมอง perception นะครับของคนนอกที่มองเข้าไปหรือนักลงทุนมองเข้าไปเนี่ยมันอาจ จะเริ่มมีเครื่องหมายคำถามเล็กๆไหมฮะ
ผมก็เช่นกันครับเพราะว่านักลงทุนก็เนี่ยวันนี้พอมีข่าวปุ๊บเนี่ย <laughs> โอ้โหผมก็มีคนนักลงทุนทั้งไทยทั้งต่างชาติก็ถามเข้ามาเยอะมาก แต่ผมก็มองอย่างนี้นะผมคิดว่าในมุมมองคนเวียดนามเนี่ยผมคิดว่าผมเป็นคนเวียดนามแล้วนะ <laughs> แสดงว่า
อืม
ในประเทศเวียดนามเนี่ย จะบอกว่าไม่ว่าคุณจะใหญ่มาจากไหนนะฮะ
อืม
แล้วถ้าเกิดคุณมีการทำผิดเนี่ยมันต้องโดนลงโทษ เอาจริงนะ
อืม
ก็ดูหลายๆหลายๆเคสเนี่ย นะครับแล้วผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันสร้างความมั่นใจและความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อพรรคอะ